สวัสดีครับเพื่อนๆ เรื่องโบราณวัตถุโกลเด้นบอยที่กลับคืนสู่ไทยเนี่ย ตอนแรกผมก็นึกว่าจะเป็นข่าวดังเฉพาะในเอเชียแถบพม่าเวียดนามเขมรไทยอะไรแบบนี้นะ แต่ก็มารู้ทีหลังว่าเอ้ยนี่มันเป็นข่าวระดับโลกเลย คือมันมีความเกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องพิพิธภัณฑ์ แล้วก็โบราณวัตถุในหลาย ๆ ประเทศที่เขาโดนไปคล้าย ๆ กับของไทย เพราะงั้นมันก็เลยมีหลายประเด็นที่ชาวต่างชาติเขาพูดถึงกัน อันนี้ก็เป็นสำนักข่าวของคนอินเดียเขาเขาบอกว่าโกลเด้นบอยเนี่ยเป็นรูปจำลองของพระศิวะ อ้าวเป็นพระศิวะเฉยเลยนะ แล้วก็ดูเหมือนเขาจะมั่นใจกันอย่างนี้กันแทบจะทั่วประเทศเลยมั้ง คือสิ่งที่เขามั่นใจแน่ๆน่ะมีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งเลยรูปปั้นนี้คือพระศิวะ อย่างที่สองก็คือรูปปั้นเนี่ยเป็นของคนไทยแน่นอน หัวข้อข่าวเขาก็ประมาณว่ารูปปั้นพระศิวะ หนึ่งพัน ปี ที่ถูกปล้นสะดมก็ได้กลับคืนสู่ประเทศไทยเมื่อวันอังคาร โดยสิ่งที่ประเทศไทยได้รับก็คือรูปปั้นทองสำริดสององค์อายุ หนึ่งพัน ปีที่ถูกปล้นไปเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว หนึ่งในรูปปั้นนี้ก็คือพระศิวะทรงยืนหรือที่เรียกว่าเด็กชายทองก็คือโกลเด้นบอยนั่นแหละ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าเป็นรูปปั้นของเทพเจ้าในศาสนาฮินดูก็คือพระศิวะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ชาวอินเดียเขาเชื่อครับ และบุคคลที่อ้างว่าพบบอกว่าเธอขายมันให้กับชาวต่างชาติในราคา สามหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนบาท แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นค่าเงินในสมัยนั้นหรือในสมัยปัจจุบัน เพราะว่าเวลาก็ผ่านล่วงเลยมาประมาณ ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ หลังจากที่มีชาวต่างชาติซื้อรูปปั้นพระศิวะก็มาถึงพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันในนิวยอร์กซิตี้ แล้วก็อยู่ที่นั่นมาหลายสิบปี จนกระทั่งมีการตัดสินใจคืนรูปปั้นดังกล่าว ทีนี้ผมก็เลยพอจะเข้าใจได้ว่าทำไมข่าวนี้ถึงเป็นข่าวที่ดังมากในอินเดียนะ เพราะเขาคิดว่ารูปปั้นโกลเด้นบอยเนี่ยคือพระศิวะ ก็เป็นเทพในฮินดูแล้วคนอินเดียส่วนมากเขาก็นับถือศาสนาฮินดูกัน เพราะงั้นเขาก็เลยยินดีที่พระศิวะเนี่ยกลับคืนสู่ประเทศไทย อ่า พระศิวะก็พระศิวะคงจะไม่เป็นไรมั้งถ้าปล่อยให้เขาเชื่อไปแบบนั้น แล้วที่เขาแสดงความยินดีนี่คือยินดีด้วยจริงๆนะครับ ที่ได้กลับคืนสู่ประเทศไทยอ่ะเขาไม่ได้คิดว่าจะเป็นของเขาหรือว่าเป็นศิลปะของเทพฮินดูของเขาอะไรงี้เลยนะ ทีนี้ประเด็นต่อมาที่เขาจะพูดถึงกันก็คือเขาก็กล่าวหากันว่าอังกฤษเนี่ยแหละมีส่วนร่วม ก็ไม่ได้กล่าวหาหรอกก็คือมีส่วนร่วมจริงๆนั่นแหละ แล้วดูเหมือนว่าศิลปะโบราณวัตถุหลายๆชิ้นของอินเดียเนี่ยก็โดนอังกฤษเขาชิงไป คือเขาจะบอกประมาณว่าที่อังกฤษน่ะจะเป็นแนวชนชั้นสูง แล้วก็ชอบสะสมโบราณวัตถุของประเทศต่างๆที่ดูมีค่า เพราะงั้นเวลาที่มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับภาพวาดโบราณ โบราณวัตถุ สิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยอังกฤษมักจะไปอยู่เบื้องหลังเสมอ แล้วชาวอินเดียเขาก็ไม่พอใจมานานแล้ว ทีนี้พอโบราณวัตถุสองชิ้นนั้นกลับคืนสู่ไทยเขาก็เลยเหมือนกับว่าสะใจนิดนึง ต่อมาเขาก็เจาะลึกถึงรายละเอียดว่าทำไมโกลเด้นบอยของไทยเนี่ยถึงได้ไปอยู่ที่ต่างประเทศได้ เขาก็คงจะอ่านข่าวไทยมานั่นแหละครับ เขาบอกว่าเมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้พูดว่ารูปปั้นของเธอน่ะถูกพรากไปจากเธอ โดยที่ตอนนั้นน่ะเธอกำลังขุดหามันเทศแล้วก็เจอรูปปั้นก็คือโกลเด้นบอยเนี่ยแหละ เธอก็เอาไปให้ตำรวจดู แล้วหลังจากนั้นตำรวจก็พาเธอไปที่กรุงเทพ พอไปถึงกรุงเทพเธอก็ขายของล้ำค่าชิ้นนั้นให้กับชาวต่างชาติในราคา สามหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ก็คือ หนึ่งล้านสองแสนบาทนั่นแหละ เดี๋ยวนะฟังแล้วงง เป็นการถูกพรากไปหรือว่าตั้งใจขายกันแน่เนี่ย ทีนี้พอโกลเด้นบอยไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ต่างชาติแล้ว ก็เริ่มมีการสืบหาข้อมูลต่างๆ ก็โดยหน่วยงานของชาวต่างชาตินั่นแหละครับ เขาก็สืบจนค้นพบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเกี่ยวข้องด้วย เป็นชาวอังกฤษ มีชื่อว่าดักลาส แลกฟอร์ด ซึ่งประวัติของผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดา เขาเป็นนักค้าขายโบราณวัตถุเก่า แล้วก็ขายของเอเชียหลายชิ้นแล้วให้กับพิพิธภัณฑ์ และถ้าเกิดว่าพิพิธภัณฑ์ในประเทศเนี้ยมีความรู้สึกว่ามันเสี่ยงนะ ที่จะนำเข้ามาวางตั้งเนี่ย เขาก็จะขายให้กับพิพิธภัณฑ์ในประเทศอื่น มันก็คือยังไงก็ขายได้แหละครับ สักประเทศแหละที่จะต้องรับไปดูแล เขาก็ทำแบบนี้มานานหลายปี พอถูกจับเขาก็ไม่ได้โดนตั้งข้อหาที่มันรุนแรงอะไร ไม่ถูกฟ้องด้วย มันก็คงจะเป็นอำนาจเงินนั่นแหละครับ จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบ เมื่อสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็ได้ตายไป อ่า ได้เสียชีวิต แต่พอคนที่กระทำผิดเสียชีวิตเนี่ย ทางครอบครัวก็เหมือนกับว่าต้องรับช่วงความผิดต่อด้วย เพราะว่าเหมือนทำกันเป็นครอบครัวมั้ง หรือไม่ก็เอาเงินจากการขายนะมาใช้จ่ายส่วนตัว แต่มันก็ไม่ง่ายนะ เพราะว่าทางครอบครัวทุกคนเนี่ย เขาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ด้วยว่าเงินที่ได้มาน่ะ ได้มาจากไหน ไม่รู้ว่าพ่อเอามายังไง รู้แค่ว่าได้เงินก็ใช้อย่างนี้หรือเปล่า ถึงแม้จะฟังไม่ขึ้น แต่ว่าทางกฎหมายเขาก็ให้พูดได้ หลังจากที่โกลเด้นบอยคืนสู่ไทยหรือพระศิวะในสายตาของชาวอินเดียเนี่ย มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับชาวอินเดียแล้วก็ทั่วโลกเลยครับ เป็นแสงสว่างแบบว่าเฮ้ยเราก็มีโอกาสที่จะได้โบราณวัตถุกลับคืนมาเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว แต่มันก็น่าแปลกที่ประเทศข้างเคียงเราเนี่ยเขาก็ได้โบราณวัตถุกลับคืนไปเหมือนกัน แต่เหมือนว่าชาวอินเดียเขาจะไม่พูดถึงเลย ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะ แต่ดูเหมือนว่าประเทศไทยนี่จะค่อนข้างสำคัญในสายตาของเขา ทีนี้ก็มาดูความเห็นบางส่วนของชาวอินเดียครับ คนแรกเขาก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยนจากคำว่าปล้นเป็นอังกฤษ ถึงขั้นนั้นเลยนะ ดูแล้วไม่ค่อยจะแค้นเลยนะเนี่ย ก็มีความเห็นตอบกลับ เขาบอกว่าทรัพย์สินของอินเดียก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยอาจจะไม่ถือว่าเป็นการโดนปล้นนะ เพราะว่าขุนนางอินเดียและเหล่ากษัตริย์อินเดียเหล่านี้เขาก็ยอมจำนนภายใต้การปกครองของอังกฤษ ในเมื่อยอมจำนนภายใต้การปกครองแล้วเนี่ยชาวอังกฤษจึงมีสิทธิ์ที่จะควบคุมสิทธิในที่ดินและทรัพย์สินของอินเดีย เออก็ฟังดูมีเหตุผลอยู่เหมือนกันนะ เพื่อนๆคิดว่าไง อ่านี่ความเห็นต่อมาเขาก็ทะเลาะกันเองนะว่า รูปปั้นโกลเด้นบอยเนี่ยจะเป็นพระพุทธรูปหรือว่าพระศิวะกันแน่ บางคนบอกว่าต้องเป็นพระศิวะอยู่แล้ว เพราะว่าพอมองเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจะพบว่าสีของรูปปั้นเนี่ยเป็นสีฟ้า อีกคนก็บอกว่าถ้าเป็นพระศิวะจริงน่ะทำไมไม่มีงู นี่มันของสำคัญเลยนะ ไม่ว่ารูปปั้นอะไรก็จะต้องมีงูอยู่เสมอ อีกคนก็มาบอกว่านี่คือพระเจ้าชัยวรมัน โต้ตอบกันไปมาแบบยาวมากครับยาวเฟ้ยเลย เพราะงั้นผมก็จะข้ามไปก่อนละกัน เอาความเห็นอื่นดีกว่า ความเห็นต่อมาเขาก็บอกว่าทางพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาได้จ่ายเงินชดเชยไหมที่ว่าเอารูปปั้นไปตั้งแล้วมีคนจ่ายเงินเพื่อเข้าชม เพราะมันเหมือนกับว่าทางพิพิธภัณฑ์ก็ได้ใช้ประโยชน์จากโบราณวัตถุเต็มที่แล้วถึงค่อยส่งคืน ถ้าหากคุณไม่จ่ายค่าชดเชยเหล่านี้ มันก็ถือว่าคุณเป็นนักปล้นไร้ยางอาย คนต่อมาเขาก็บอกว่า โกลเด้นบอย เนี่ยก็คือรูปปั้นของพระศิวะอย่างแท้จริง ส่วนอีกรูปหนึ่งเนี่ยก็คือเจ้าแม่ มาดูไร อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ก็จะดึงไปเป็นในแนวของฮินดูให้ได้ แล้วทันใดนั้นครับก็มีความเห็นของชาวเขมรโผล่ขึ้นมา เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญทุกงานจริงๆ เขาบอกว่าโบราณวัตถุเขมรจำนวนมากก็ถูกประเทศยุโรปแล้วก็หลายๆประเทศขโมยไป แม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านเองก็ขโมยโบราณวัตถุเหล่านี้จากกัมพูชาด้วย เสียใจมากที่กัมพูชาต้องตกเป็นเหยื่อของสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาจนถึงปัจจุบันนี้ เอประโยคที่ว่าประเทศเพื่อนบ้านก็ขโมยโบราณวัตถุไปนี่น่าจะหมายถึงเรานี่แหละครับ ก็เพ้อเจ้อไปเรื่อย ทีนี้มาดูความเห็นตอบกลับเขาบอกว่า กัมพูชาคุณต้องพยายามให้มากขึ้น หรือไม่ก็ร้องไห้ให้หนักขึ้น หลังจากนั้นก็มีชาวเขมรมากมายนะเข้ามาตอบกลับในความคิดเห็นนี้ ก็จะเป็นในแนวเดิมๆของเขมรของเขมร คนไทยขาดวัฒนธรรมเขมรไม่ได้ คนไทยขี้ขโมยอะไรวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยแหละครับ จะเป็นในแนวหลักฐานไม่มีปากดีไว้ก่อน เพราะงั้นชาวอินเดียเขาก็เลยไม่มีใครมาตอบกลับในความเห็นนี้เลย เท่าที่ดูนี่ก็มีแต่ชาวไทยกับชาวเขมรเนี่ยแหละที่โต้ตอบกันไปมาในความเห็นนี้ แล้วหลังจากนั้นต่อมาก็จะเป็นความคิดเห็นของชาวอินเดียสลับกับชาวเขมร มาคร่ำครวญเสียใจในขณะที่ไม่มีใครเขาพูดถึงเลย ทีนี้ผมก็เข้าใจแล้วว่าทำไมโบราณวัตถุหลายๆชิ้นที่ได้ส่งคืนเขมรในเวลาเดียวกันเนี่ยถึงไม่มีชาวอินเดียคนไหนดีใจด้วย มันก็เป็นแบบนี้นี่เองอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ